เคยเป็นโควิดมาแล้วหรือยัง
เคยไปแล้วค่ะ
เราจะ
กำลังจะแพร่เชื้อให้พี่ปิงนะ
ไม่เคยเป็นแล้วหายแล้วใช่ไหม
หายแล้วค่ะ
อ๋อคือปิ๊งๆมั่นใจ100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะว่าปิ๊งๆเนี่ยไม่ติดโควิดแน่นอน
แต่ติด
เอ้ยกล้วย
อ๋อติดกล้วยอ๋อ
ติดกินกล้วยตื่นเช้ามากินกล้วยทุกวันอะไรอย่างงี้
อ๋อโอเค มาค่ะกั้นหายใจนะคะ หมอจะแย่เลย
ดีเจปิ๊งปิ๊ง Hut Chu สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะก็อยู่กับปิ๊งๆดีเจปิ๊งๆHut Chu นะคะ กับรายการโหนกระเสียว <laughs> แขกรับเชิญนะที่เสียวที่สุดใน3โลกนะคะ สมายหยีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้บ้านเมืองของเรานะคะ มันก็ต้องอินกับกระแสเขานิดนึงช่วงนี้โควิดนะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็วันนี้มีสาระนิดนึง ใครที่ไม่ชอบสาระเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องกดดูนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไร เราไม่ได้มีแบบมาโชว์เซ็กซี่
เออไม่มีอะไรเลย
มาให้ความรู้นะคะ ไม่ได้โนบงโนบราใดๆทั้งสิ้นเลยนะ
<laughs> ก็ไม่ได้โทรมานะผมปิดไว้
<laughs> วันนี้ถามนิดนึงว่าเคยเป็นโควิดมาแล้วหรือยัง
เคยไปแล้วค่ะ
เราจะ
กำลังจะแพร่เชื้อให้พี่ปิงนะ
ไม่เคยเป็นแล้วหายแล้วใช่ไหม
หายแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วตอนที่เป็นอ่ะมันอาการเป็นยังไง
ที่แรกนะเหมือนเป็นไข้ธรรมดาเลยปวดหัวแต่ว่าปวดแบบปวดมากๆเลยนะปวดเหมือนไมเกรนเลยพอกินยาไปมันก็หายแค่1 ถึง 2 ชั่วโมงแล้วก็กลับมาปวดอีกอย่างเงี้ยแล้วก็ครั่นเนื้อครั่นตัว
ขั้นเนื้อขั้นตัวเหมือนอาการแบบอาการคันๆอะไรอย่างเงี้ยวะ
แบบคันคัน
คันๆอะไรอย่างเงี้ยคันๆอยากโดนสักทีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
คันอะไร เออ
เอ้าปกติก็เห็นไม่ค่อยออกจากบ้านแล้วไปติดมาจากใครอ่ะ
เดี๋ยวไปเที่ยว
<laughs> ไม่ไปติดมาจากใครอ่ะต้องมีใครมาหาหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
เราไปหาเขาเอง
อ๋อเราไปหาเขาเองอะแล้วหลังจากที่เรารู้ตัวแล้วว่าเราเป็นโควิดเนี่ยเราทำยังไง
ก็ที่แรกอะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าแต่ว่าพี่ที่ไปเที่ยวด้วยกันอะทักมาบอกว่าผลตรวจพี่ออกแล้วนะน้องไมค์ลองไปตรวจดูนะอะไรเงี้ยเออวันต่อมาเราก็เลยไปตรวจเลย
ก็เลยรู้ว่าเป็นแล้วพอเป็นแล้วเป็นทำไงต่อไปหาหมอ
ใช่ ก็โทรอ่ะทางโรงพยาบาลเขาโทรติดต่อมาค่ะแล้วเขาก็ส่งรถมารับ อืม
ส่งรถมารับแล้ววินาทีนั้นมันเป็นไงเห็นบอกว่าตอนอยู่ในรถแล้วเป็นลมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เป็นลมเพราะว่าเขาใส่ชุดเขาเรียกชุดอะไรนะชุดอวกาศอะ
ชุดอวกาศแบบเยอะๆ
เออ แล้วก็ใส่แมสสองชั้นกับแมสชิลเออแล้วก็แบบว่าคือในรถอะร้อนมากอยู่ด้วยกันห้าคนใช่ไหมพี่แล้วในรถอะคือเขาแบบเขาแรปหมดเลยแล้วแบบเหมือนไม่มีอากาศถ่ายเทเท่าไหร่อะเออไม่เปิดแอร์ด้วยคือร้อนแล้วทีนี้อะหนูก็หันไปบอกหมอมันจะมีหมอคนนึงนั่งนั่งอยู่บนรถด้วยใช่ป่ะหนูก็บอกว่าหมอคะหนูขอถอดแมสแป๊บหนึ่งได้ไหมคะหนูหายใจไม่ออกแล้วเขาบอกอดทนอีกนิดนึงนะคะใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วสรุปก็คือเป็นลมบนรถเลย
โอ้ ตื่นมาอีกทีนึงก็คืออยู่โรงพยาบาลแล้ว
ใช่ก็คือหยุดเตียงแล้วก็คือแบบไม่รู้ว่าตัวเองเป็นลมตอนไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าคือตอนนั้นคือไม่ไหวทั้งร้อนทั้งแบบหายใจไม่ออกไงด้วยอาการที่เราเป็นโควิดใช่ไหมมันก็หายใจลำบากอะค่ะ
อันเนี้ยคือผ่านมานานยังเหตุการณ์เนี้ย
ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วปะ
เกือบ2 เดือน
ไอ้ใช่ปะ
ไม่ใช่แล้วมึง
หนูติดตอนเมษาหนูติดตอนเมษา
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา3 เดือนกว่าแล้ว
เออ 3 เดือนแล้วใช่ก็นานอยู่นะน่ะ
3 เดือนกว่าแล้วเฮ้ยตอนนั้นมันมาถ่ายรายการเรายังวะ
ยังไม่ถ่ายยังไม่ถ่าย
ยัง ไม่มาถ่ายยังไม่รู้จักกันโอเคอยากรู้ว่าตอนที่อยู่โรงพยาบาลอ่ะเขามีขั้นตอนยังไงบ้างในการที่แบบมารักษาเราเงี้ย
เอาจริงๆป่ะคือไม่เคยเห็นหน้าหมอกับพยาบาลเลย
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ก็คือใช้วิธีการแบบว่าวิดีโอคอล
อ๋อ
ตอนที่เข้ามาทีแรกอะใช่ไหมเขาก็จะมีชุดอะไรมาให้เราพวกวัดความดันแล้วก็
อืม
ที่วัดไข้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็กับชุด กับ ชุดโรงพยาบาลเออแล้วก็ขอ
อ่า
ID ไลน์เราอะค่ะแล้วเขาตอนเช้าเขาก็จะโทรมาวิดีโอคอลถามอาการว่าเป็นยังไงแต่คือตอนนั้นอะพอหนูไปอยู่โรงพยาบาลอะคืออาการแบบปกติแล้วเหมือนคนปกติเหมือนไม่ได้เป็นโควิดเลยแต่แค่จมูกไม่ได้กลิ่นเฉยๆนะคะ
อืม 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 แล้วกินอาหารอะไรได้ไหม
แล้วก็ กินอาหารก็คือมีรสเพี้ยนนิดหน่อยค่ะแต่ก็ยังได้รสชาติอยู่แต่ก็คือกินข้าวไม่อร่อยเออแต่ว่าที่หนูอยู่อ่ะมันเป็นแบบว่าเตียงรวม14คนอยู่รวมกัน
อืม อืม อ่าก็ อ๋อก็คือไม่ได้อยู่เป็นห้องส่วนตัว
ใช
อยู่ร่วมกันทั้งหมด14คน
ใช่
เป็นเตียงประมาณไหนอะมันสบายไหม
ไม่สบายห้องพัดลมแต่ว่ามีแอร์นะก็นี่ก็ตอนคอหาพยาบาลก็ถามพยาบาลว่าทำไมไม่เปิดแอร์หรอคะเขาบอกว่าแบบว่าเหมือนเชื้อมันจะกระจายอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ๋อแต่เขาเปิดพัดลมให้แทน
ใช่เปิดพัดลมแต่คือร้อนร้อนตับแตกอะ
อ่า เปิดพัดลมแล้วเชื้อมันไม่กระจายเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะแบบอุณหภูมิห้องอะไรเงี้ยสามารถฆ่าเชื้อได้ประมาณนี้
นั่น อ๋ อ อืมเอออันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะเพราะว่าเรายังไม่เคยเป็นเนี่ยเราก็เลยแบบไม่รู้วิธีการแบบรักษาของเขาเนี่ยก็คือไม่ได้สบายอย่างที่เราคิดนะแล้วอยู่กัน14คนเนี่ยมีคุยกันไหม
ค่ะ ไม่
ไม่คุยกันเลยเหรอ
ไม่คุยกันเลยค่ะ
เราไม่คุยกับเขาหรือเขาไม่คุยกับเราหรือว่ายังไง
จริงๆอ่ะถ้ามีคนมาคุยกับหนูหนูก็คุยแต่ว่าไม่มีใครคุยกับเราเลย
อ่า อ๋อเขาก็อยู่ของเราไปแล้วเราไลฟ์สดยังไง
<laughs> ก็เลยต่างคนต่างอยู่ใช่ ฮะ
เราไลฟ์สดยังไง
ไม่ได้ไลฟ์ตอนนั้น
ก็ไม่ไลฟ์ไม่อะไร
ก็ไม่ได้ทำงานเลยก็คือกักตัว
อ๋อแต่ก็เล่นมือถือได้อะไรได้ใช่ไหม
ใช่เล่นมือถือได้
อืมเบื่อไหม
เบื่อมากเหมือนแบบว่า <laughs> โดนจับมาขังเลย
แล้วอาหารการกิน
ก็จะ ตอนเช้าก็เหมือนเป็นโจ๊กโจ๊กทุกเช้าเลยอะตอนกลางวันก็แล้วแต่อืมใช่
เขาให้กิน หมูกระโจกหมูกระโจกปกติก็กินเป็นประจำนะคะ
แต่ แต่บอกเลยว่าข้าวได้น้อยมาก ได้น้อยมากอะหรือแบบจนแบบว่าหนูอะคิดในใจว่าหรือว่าคนเรามันต้องกินแค่นี้วะแต่ละมื้อ
เขา <laughs> ไม่แล้วปกติอ่ะ
คือได้น้อยจริง
หยีอะเป็นคนกินแบบกินน้อยอยู่แล้วไม่ได้กินเยอะอะแล้วก็เลยคิดว่าถ้าน้อยของหยีก็คือมันจะต้องน้อยมากอ่ะน้อยมากๆก็คือกินไม่อิ่มแล้วขอเพิ่มได้ปะ
เออ ใช่ ไม่ได้
ทำไมอ่ะไม่เคยได้เคยขอเขายัง
ไม่กล้าขอเพิ่มอะไรเงี้ย
ไม่กล้าขอเพิ่มเดี๋ยวเขารู้ว่าเรากินจุเนี่ยเดี๋ยวขอถามย้อนกลับไปนิดนึงตอนก่อนที่เราจะรู้ว่าเราเป็นโควิดอ่ะก่อนที่เราจะเข้ามาที่พัก14วันกักตัว เขามีการให้เราเตรียมของอะไรไหม
เขาก็บอกว่าเตรียมเสื้อผ้ามาแค่สองสามชุดแค่นี้
สองสามชุด ก็คือ
เออไม่ต้องเตรียมอะไร
พอรู้ว่าเป็นวันนั้นแล้วอีกวันนึงเขามารับเลย
ใช่
หรือว่ามารับในวันนั้นเลย
คือสมมติว่าหนูตรวจวันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ผลออกพอผลออกเขาก็มารับพรุ่งนี้เลย
อืม อื
มารับในวันที่ผลออกค่ะ
ม ก็ถือว่าแบบรู้ว่าเป็นปุ๊บเขาก็แบบว่าไม่ได้ให้เราอยู่นานอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องมารับเลย
ใช่ อืม
โอ้ยน่ากลัว
หนูเออ
น่ากลัวมันเหมือนแบบไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนอ่ะเออเราต้องไปอยู่คนเดียวโหยถ้าเป็นเราเราคงแบบ
ใช่ เออ
ไม่ได้อ่ะ อยู่ไม่ได้อ่ะ นี่อยู่ไม่ได้จริงๆอ่ะเอออยู่
เออ โอ้ยเพื่อนเยอะอยู่แต่ไม่คุยกันนะ <laughs> อยู่ด้วยกัน14
อ่า
วันคือไม่คุยกันเลย
ก็คือคนแปลกหน้านั่นแหละแต่แบบเรายิ่งเป็นคนแบบว่าสันโดษอ่ะเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูงชอบอยู่เงียบๆคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องไปอยู่รวมกับคนอื่นอ่ะถ้าเป็นปิ๊งเองมันก็คงแบบ
เออใช่ อืม อึดอัดนะอึดอัด
ไม่ได้อ่ะอึดอัดอ่ะเอออยากจะกรี๊ดอ่ะมีไหมอยากจะกรี๊ดอยากก็แบบอยากจะเต้น
เออ
TikTok แล้วปิ๊งเต้น TikTok ทุกวันอ่ะ
เออ
อารมณ์อยู่ดิ ตึ๊กตึ๊กมีคน
เอาพี่เชื่อป่ะหนูอัด TikTok ลงนะแต่หนูเต้นในห้องน้ำเมื่อกี้หนูเก็บกด
จริงเหรอ อ๋อนี่ก็เป็นแบบวิธีการปลดปล่อยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ใช่ทีแรกอะหนูคิดว่าหรือว่าเราจะหนีออกจากที่นี่ดูเออ
จริงเหรอคิดว่าจะหนีได้เหรอ
เออคิดว่าจะหนีคิดแบบจริงจังเลยคือแบบว่าฉันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบก่อนวันนั้นก็เลยแบบว่าลองพิมพ์ค้นหาใน
อ่ะ อ่า
Google ว่าโทษฐานการหนีจากการกักตัว <laughs> พอเห็นโทษเท่านั้นแหละโอเคไม่หนีก็ได้
โดนโทษไหมปรับโดนปรับหรืออะไร
โดนปรับจำคุกด้วยนี่ก็เลยแบบโอเคงั้นอยู่ที่นี่ต่อ
ไอ้เหี้ย หนักกว่าเดิม หนักกว่าเดิมอีกก็เลยแบบว่าตัดสินใจอยู่เหอะ14วันให้มันครบไปอะไรเงี้ยให้ได้ทำประกันปะ
เออใช่ ไม่ได้ทำเลยค่ะ
ก็เลยไม่ได้ตังค์แสนไปโหค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าใช้จ่าย
อืม ฟรีค่ะหนูรักษา
จริงเหรอ
ใช่เสียแค่ค่าตรวจ
อืมเฮ้ยดีนะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดของคนที่มีประสบการณ์ในการเป็นโควิดนะคะมาแชร์ให้ฟังนะ โอเคค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะทางรัฐบาลอะไรเงี้ยเขาแบบว่ามีออกมาแล้วมีเจ้าตัวนี้นะ เป็นที่ตรวจโควิดสามารถตรวจเองได้ตอนอยู่ที่บ้านเป็นแบบแหย่จมูกเออตอนนั้นตรวจยังไงอะ
แหย่แหย่จมูกแล้วก็แหย่คอ
เจ็บปะ
เจ็บเจ็บแบบว่าคือแหย่จมูกนะแต่ว่าเจ็บที่หู
จริงเหรอแต่ก็ต้องยอมต้องอดทนใช่ไหม
ใช่ยอมคือน้ำตาเล็ดเลยอ่ะ
เออเขาตรวจกันได้ยังไงอะแล้วเนี่ยตอนนี้มันมีไอ้พวกแบบว่าชุดทดสอบนะคะโควิดเนี่ยแบบสามารถแบบทดสอบเองที่บ้านได้ระดับหนึ่งแบบมันก็อาจจะแบบแม่นยำไม่แม่นยำนี่ก็เราก็ไม่แน่ใจเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะอันเนี้ย
อืม เออ
เดี๋ยววันนี้จะทำการตรวจสมายหยี อ่ะเดี๋ยวแกะก่อน
ตรวจหนูทำไมอ่ะตรวจของพี่ดิหนูว่าตรวจแล้ว
เอ้ามาตรวจพี่ทำไมพี่ไม่เป็น
ก็ตรวจดูจะได้รู้ว่าเป็นไม่เป็นนี่มาเดี๋ยวหนูตรวจให้มาเลยมา
กลัว มันน่ากลัว
นี่นะคะทุกคนอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้างอันนี้มีถุงมือเออ
เอาจริงเหรอ เฮ้ย เออเขาไม่ถูก
แล้วอันนี้เดี๋ยวต้องใส่ถุงมือก่อน
ตอนนี้นะคะก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปแล้วนะคะอันนี้ก็ได้มาจากพี่คนหนึ่งนะคะจากของบริษัทนี้ cover เนี่ยอันนี้ เป็นชุดตรวจโควิดนะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยววิงจะแปะ ลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะอุ้ยแต่ว่าไม่กล้าว่ะหยีไม่ทำเป็นจริงๆหรอ
มาค่ะ มา
หยีเขาให้ทำเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูตรวจให้
แกกล้าเหรอ
เชื่อหนูเชื่อหนู
หนูว่ากล้าหรือเปล่าหนูไม่กล้าจริงๆขนาดหนูเองหนูยังไม่กล้าเลยมันได้ด้วยเหรอ
เจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียว
เป็นวิทยาทานให้คนดูคนดูด้วยความรู้เนี่ย
เขาตรวจเองหรือเปล่าทำเองค่อยๆปั่นเข้าไป
เขามีคนคุณรู้
ถ้าคนอ่ะ มันเราจะไม่รู้ว่ามันเจ็บหรือไม่เจ็บ
หมอไง นี่ผู้มีประสบการณ์
ก็หมอน่ะเขาทำเจ็บไง
เชื่อหมอหยีนะคะ เชื่อหมอหยี
คือปิ๊งๆมั่นใจ100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ว่าปิ๊งๆเนี่ยไม่ติดโควิดแน่นอน
แต่ติด
เอ้ย กล้วยกล้วยติดกินกล้วยตื่นเช้ามากินกล้วยทุกวันอะไรอย่างงี้
อ๋อติดกล้วยอ๋อ อ๋อโอเค
เออ อันนี้เขาบอกดีบอกว่าถ้า2 ขีดใช่ไหมแปลว่าติดเหรอ
อืมใช่
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ไอเนี่ยไม่ได้กลัวตอนนี้นะ กลัวอะไรวะกลัวตอนที่มันแหย่เนี่ย
ใช่
คุณหมอสมายหยีคะ
นี่ค่ะทุกคนอุปกรณ์
ก็จะมี
มีอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นไม้แหย่
ที่ป้ายไม้ป้ายไม้ป้าย แล้วก็จะมี
หลอดน้ำยา
หลอดน้ำยาเอาไว้ใส่กินหลอดเก็บเชื้อ
เก็บเชื้อ
แล้วก็จะมีแผ่นทดสอบ มาให้
แล้วก็อันนี้เป็น
เป็นฝาเหรอ
ใช่เป็นฝาปิด
เป็นฝาปิด
เล็กๆเห็นปะ
ใช่แล้วมันต้อง
เออ
เล็กมาก ห้ามหายนะ
โอเค
วางไว้ตรงโต๊ะก่อนไหมอันนี้
พร้อมยัง
คนไข้หน้าเสีย คนไข้หน้าเสียนะครับ
มันต้องเอาใส่ไปขนาดไหนเนี่ย
ก็คือ
ว่า ต้อง
พี่เชื่อป่ะตอนที่หนูตรวจนะหมอตรวจให้หนูอะคือด้ามยาวกว่านี้ยัดเข้าไปแบบว่า ทั้งนิ้วอะแบบยาวกว่านิ้วกลางหนูอีกอะเออ
เออ
มาค่ะกั้นหายใจนะคะหมอจะแย่เลย นี่ค่ะอันนี้หลอด
เปิดฝา ช่วยไข้ช่วยเปิดนะ
โอ้ยน้ำตาไหลอ่ะ
คนไข้อาการเป็นไงบอกดิอ่ะแย่ไป
นี่ค่ะทุกคนเราจะเก็บเชื้อนะคะไว้ในหลอดเก็บเชื้อ
ก็ โอเค
อ่ะ
ตัวนี้
แล้วก็หักออก
เออ
ต้องบีบให้น้ำยาย
ให้มันโดน
แล้วก็หักเข้าไปหักเข้าไป
หักเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ดีใส่ตา
ไอ้เอ้ย
อะไรบีบีเอออ่ะ
เออแล้วก็
เออหักแล้ว
ปิดฝา
ปิดฝา
จุก
อ่ะระหว่างนี้ปิ๊งเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้โห ตอนนี้รู้สึกมันหายใจไม่ออก
เป็นโควิด
เป็นโควิดเพราะอีก้าเนี้ยเข้ามานั่นแหละ ก็คือมันเหมือนอะไรแหย่เข้าไปแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงเท่าหมอนะ
เหรอ
แสบปะ
แสบนิดนึง
เขย่า
นี่นะคะแล้วเราก็จะเขย่า10
มันหายใจไม่
วิตามที่คู่มือบอกเลย
คราวนี้มาลุ้นกันแหละ กลัว เขาหยอดใส่ในตุ่มนี้เหรอหรือตุ่มนี้
ตุ่มข้างๆ
ตุ่มนี้นะตัว S
กี่วิละ1 2นับถอยหลังดีกว่า5 4
ไหนบอก10แล้วมันนับ 5
3 2 1โอเค โอเคค่ะทุกคนต่อไปนะคะเรามาดูกันว่า ดีเจปิ๊งๆเป็นโควิดหรือไม่เป็นนะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะทุกคน
หยอดเข้าไปในตัว S
ติ้ง
เฮ้ย เฮ้ย
ลุ้นว่า
ท้องเดือดร้อนเลือดหก
เดี๋ยวมันล้นเดี๋ยวมันซึมกัน
เฮ้ยพี่ถ่ายผิด
อุ้ยมันมาแล้วอ่ะวิ่งมา
เอ้ยทุกคนมันกำลังวิ่งมาแล้ว
ไหน
แล้วอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนแบบจะท้องอ่ะ
ทุกคนคะมันวิ่งมาแล้ว
มันวิ่งมาแล้วอ่ะ เอ้ย รอดขอยรอดขอยรอดไอ้เอ้ย อะไรอ่ะแล้วมันคืออะไรอ่ะ บอกกดอ๋ออันนี้ที่ตรวจสารเสพติดอะไรสักอย่าง
ไม่นี่ไงโควิดเขามีป้ายบอกอยู่
อ๋อ เฮ้ย1 ขีด1 ขีดค่ะทุกคน
ยังมาจะ
ขีดเดียว
เดี๋ยวรอมันวิ่ง
ล้างมันเต็มขีด
ขีดเดียว
เหมือนเปิดแผ่นป้ายอ่ะขีดหลังมันอยู่ข้างหลัง
ขีดเดียวไม่ขีดเดียว
รอกันเลย
อีกขีดหนึ่งมันจะขึ้นตรงนี้
ขีดเดียว
รอกันดิเดี๋ยวมา
ถ้าขึ้นตรงตัวทีอะคือเป็น
ขีดเดียวไม่เป็นโควิดไม่เป็นโควิดนะจ๊ะดึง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 ออกเลยจ้ะเอาออกเลยเอาออกเลยไม่เป็นโควิดแล้วไปปิดคลิปเลี้ยงฉลองหมู
ออกมาแล้ว เฮ้ย
นี่นะคะ
กระทะ ไป
ขึ้นขีดเดียว
ซื้อทอง
ดีเจ pingping ไม่เป็นโควิดนะคะ
ไม่เป็นโควิดนะคะแน่แล้วก็ใครที่สนใจสั่งนะคะ ก็ inbox มาได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกให้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือดีใจมากไม่เป็นโควิดจ้า เพราะว่าเราออกไปถ่ายคลิปมาแบบเยอะมากแล้วแบบแถวบ้านเราต้องบอกตรงนะว่ามันเป็นพื้นที่เสี่ยงแต่ว่าถ้าเราดูแลตัวเองดี แล้วก็ป้องกันอยู่ตลอดเวลาคือมิงเนี่ยก็ใส่แมสอยู่ทุกๆวันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็ work from home นะคะ ก็เป็นไงรอดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ ออกไปไหนก็ป้องกันตัวเองด้วย ตอนนี้รู้สึกแบบร่าเริงมาก
เสียงเปลี่ยนเลยอะ
เสียงเปลี่ยนเลย
เอาเฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นขีดตรงข้างหลังอะ
ไม่ใช่
pingping ติดโควิด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันค่ะ ไปลุย เฮ้ย ไม่เป็นโควิดนะจ๊ะ